มาดูของพี่เขาที่สวนนี่คือปลูกประมาณกี่เดือนแล้ว
อันนี้ เจ็ดแปดเดือนนั่นนี่
เจ็ดแปดเดือน
อ่า
เมื่อก่อนหน้านี้ก่อนใช้ยิปซัม Dr.Thon เนี่ยเป็นอาการเป็นไงไหนเล่าฟัง
โอ้ยมัน แทงยอดแล้วใบมันร่วงหมด
ใบร่วงหมดใช่ไหมอ๋อ
มันจะตายเหลืองก็เหลือง
อืม
ครับ
พอใช้ยิปซัม Dr.Thon ไปประมาณกี่วันถึงเห็นผล
อันนี้ ใส่ไป อาทิตย์หนึ่งมันก็เห็นผลเลย
เห็นผลก็คือมันมันมันดีขึ้นยังไงก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ดูมันเป็นไงมันเป็น
ครับ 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 โอ้ใบ
ใบมัน
ใบมันเหลือแต่ยอดแห้ง
แห้งอ๋อแล้วก็มันก็ฟื้นมา
ครับมันฟื้นมา
อ่ามันมันมันต้นอย่างนี้มัน
เออเหมือนต้นนี้นี่นี่
เนี่ยอ๋อ
เหมือนต้นนี้ นี่เหมือนต้นนี้นะแต่ต้นนี้ดีแล้วขึ้นนะนี่ดีขึ้นเยอะนะแต่ก่อนไม่มีนะ
แต่เขาใกล้ๆหน่อยจะได้ อ๋อ เมื่อก่อนคือมัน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 
ใช่
มันแห้งเลย
แห้งเลย
แห้งเลย
อ่า
อันนี้ฟื้นมาแล้วนะ
ฟื้นแล้วนี่
ฟื้นแล้วโอเค
ครับ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็คือใช้ยิปซัม
อืม
Dr.Thon เนี่ยก็จะฟื้นเนี่ยจากจากต้นที่ไม่มีไม่มีใบเลยแห้งไปเลย
ครับ แห้งไปเลย
แห้งเลยก็ฟื้น
ครับ มาฟื้น ครับ
เอาไปดูหลายๆต้นนะก็คือสรุปแล้วว่าก่อนหน้านี้คือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ครับ ดูนี่แหละ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ ผมยังใจออก ดูนี่มันมันแทงยอดเยอะเลยนี่ครับ
อืม
ต้นที่มัน นี่ครับ
ก่อนหน้านี้คือไม่ไม่ไม่มียอดเลย
ไม่ไม่มี
ไม่มียอดแล้ว
ครับ
นี่มันแทงยอดเนี่ยพี่น้องเกษตรกรฮะนี่ผมที่ผมเคยบอกว่าเนี่ยมันคือขาดกำมะถันเนี่ยมันจะเป็นด่างๆเงี้ย
ไม่มี อ่าครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะหายหมดนะนี่คือนี่นี่กำลังกำลังเดินยอดเพราะว่าเพิ่งใส่ไปได้แค่กี่วันนะ
ครับ อันนี้ ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะโอเคยี่สิบวันแต่ว่าดีเดินนี่เริ่มดีแล้วนะเมื่อก่อนหน้านี้คือ
ครับ ครับโอ้ ยเหลืองจน
คิดว่าตาย
ตาย
ตาย
อ่าตายจริงๆนะผม
แล้วแล้วใส่ปุ๋ยหรือเปล่าหรือไม่ได้ใส่
ผมนี่แหละผม ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะ
อ๋อซีอา
ก็มันก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ใช่ไหม
นี่เนี่ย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 พอใส่ยิปซัมเนี่ยนี่ไส้เดือนเริ่มมาไส้เดือนเริ่มมาดูไส้เดือนเริ่มมา
ครับ ครับ ครับ
ก็คือสรุปแล้วพี่รอดแน่นะดูเลย
ครับ ผมผมดีใจรอดแน่นะนี่
ครับ
ไม่มีใบเนี่ย
อืมเมื่อก่อนไม่มีใบเลย
ไม่มีไม่มี ดูดิครับมันเป็นมันสมบูรณ์เริ่มสมบูรณ์แล้วครับผมเลย
อืม คือคือเมื่อก่อนคือมันมันจะมันจะต้นมันแห้งแล้วฮะ
ดีใจ อ่ะครับแห้งเลยยอดแห้ง
มันแห้งแห้งแห้งแล้วมีก้านไม้กวาดไหม
ใช่
ก้านไม้กวาด
ครับ
ก็แสดงว่าพอใช้มาสักสองรอบก็เริ่มเริ่มฟื้น
อ่า เริ่มฟื้นขึ้นครับ
ฟื้นขึ้นแล้วทุกต้นเลยฟื้นหมดเลยฟื้นหมดนะ
ครับ ทุกต้นเลย ครับแต่ก่อนเหลืองหมดเลยทั้งทั้งสามร้อยต้นนี่
อ๋อ อืม อืม
เหลืองจริงๆนะปันไอ้จีวรพระ
อืม ครับ เนี่ย
<laughs> ผมยันใจออกเลย
เนี่ยดูว่าอย่างนี้ที่ผมที่ผมบอกว่าขาดกำมะถันอย่างนี้นะพี่น้องเกษตรกรนะพอใช้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอใบนี้หลุดร่วงมันก็จะดีขึ้นมา
ครับ ครับดูดิ
นี่ใบใบใหม่อ่ะนี่ใบใหม่นี่ฮะนี่ฮะดูดูง่ายๆฮะถ้าไม่ถ้ามีรอยด่างรอยด่างรอยด่างเป็นดวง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 เหมือนเหมือนเหมือนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขาดกำมะถัน
ครับ ครับ
อ่ะอย่างนี้มันเริ่มดีขึ้นฮะแต่ว่ามันยังมันยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเราเพิ่งใช้ไปแค่ยี่สิบวันอ่า
ครับ ใช่โอ้ยมันแค่นี้ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดูยอดมันครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ
ครับ อ๋อตอนแรกตอนแรกใช้ปุ๋ยก็คือไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ใช้ปุ๋ยกี่รอบถึงไม่ดีตอนนั้นอะที่
โอ้ผมใช้มาเรื่อย เลยอันไหนดีก็ใช้หมดเลย
อ่าก็คือใช้กระสอบละพันกว่าตลอด
ไม่ ครับไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
เนี่ยฝากพี่น้องแต่ก่อนบางคนก็ไม่เชื่อดังนั้นที่ผมบอกว่า
ครับ
ไอ้งดพวกขี้กงขี้ไก่แล้วใช้นี่ดูดูดูในใช้ยิปซัมนั่นเนี่ยดูฮะเนี่ยไส้เดือนขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยนี่ไส้เดือนขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ไส้เดือนขึ้นเนี่ยเนี่ยความสมบูรณ์ของมันนะ
ครับ ครับ ครับผมมา เห็นขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วนี่
<laughs>
จริงๆครับแต่ก่อน
คิด คิดว่าตายแน่
โอ้ยผมว่าตายตายหมดเลยสามร้อยต้นนี่นะ
เดี๋ยวตอนนี้
แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ยนี่
อ๋อดูไปดูไปดูดู
นี่ครับนี่
อ๋อ
นี่นี่ผมว่ามันฟื้นแล้วนี่ครับนี่คือว่าโอเคแล้ว
เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็คือมันแห้งเลยใช่ไหม
มันแห้งเลยเนี่ยแห้งอย่างนั้นน่ะ
แห้งแบบแห้งแบบเป็นปลายเงี้ยเดี๋ยวมาดูดูดูฮะดูปลาย
ครับ ครับ อย่างนี้ออกเยอะเลยต้นต้น
เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนมาถึงที่มาอุบล
แทงยอดเยอะนี่ครับ
จังหวัดอุบลเนี่ย อ๋อเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
นี่ เออนี่เริ่มดีขึ้นแล้วนี่
อ่าอ่าอ่าเริ่มดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนเคยแห้งอย่างนี้เลยนะ
ครับ โอ้ยตามถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยมันไปหมดแล้วนี่
ได้หมดแล้วเนี่ย
อ่าไปหมดแล้วนี่
มันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันยังมันไม่ดีแบบยังไม่เต็มร้อยอ่ะยัง
ครับ ครับ
ถ้าพี่ลองดูตัดตรงไหนที่มันตัดได้ก็ตัดออกไปหน้าอย่ามันนั่นมันจะได้
ครับ เออผม
ตัดออกไปโอเคนี่พี่น้องก่อนนี่เริ่มฟื้นนะแต่พี่ก็บอกว่าเมื่อก่อนมันแย่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นมานะนี่ดูดู
ครับดี ครับ
แล้วก็สรุปแล้วก็คือตอนนี้รอดหมดทุกต้นละ
ครับผมว่ารอดหมดทุกต้นแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวดูดูต้นนี้
ครับ
นี่นะพี่พี่น้องมาเดินทางมาไกลเป็นพันกิโลก็คุ้มเพราะว่า
แต่ก่อน อ่า นี่
พี่เขาก็รักต้นไม้นี่เริ่มเริ่มฟื้นแล้วนะ
ยอด ครับ
เริ่มฟื้นแต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หรอกเพราะนี่แต่ว่าเริ่มดีเริ่มแตกแล้วเริ่ม
ครับ โอ้ยจุดครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่เริ่มมาแล้ว
ครับ นี่เริ่มแตกยอดแล้วนี่ครับ
อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ยเนี่ยดู
ครับ ครับ
ดูพี่น้องกันแต่ก่อนดูดูตรงนี้มันแห้งก็จริงแต่ว่าเนี่ยดูฮะมันเริ่มเริ่มแตกยอดเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยอาการนี้ที่ผมบอกว่านี่คือการขาดกำมะถันนะอย่างรุนแรงเนี่ยเนี่ย
ครับ
พอใส่ปุ๊บมันก็จะฟื้นนะฮะ ดังนั้นถึงพี่จะซื้อ ปุ๋ยยี่ห้ออะไรแล้วแต่มันก็ไม่กินถูกต้องไหม
โอ้ไม่กินไม่กิน
ใส่กี่รอบก็ไม่กิน
ไม่กินครับเหมือนเดิม
ไม่กินอ่าเหมือนเดิมนะ
ครับ
ใส่ยังไงก็เหมือนเดิม
ครับ
ใส่ใส่เคมีก็เหมือนเดิมอินทรีย์ก็เหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิม เหลืองเหลืองเหมือนเดิม
แต่พอแต่พอใส่ยิปซัมแล้วฟื้นเลย
อ่าฟื้นเลย
อ่าฮะก็ผม
แล้วดูที่มันมันขึ้นหมดเลยนี่
ครับแตกหมดนะฟื้นหมดนะเนี่ยฝากพี่น้องแต่ก่อนนะเพราะบางทีที่ผมบอกว่า
ครับ ถือว่า
ถ้ามันป่วยมันไม่กินก็คือจะใส่ปุ๋ยราคา กระสอบละห้าพันก็ไม่กิน
บางคนโทษว่าดินไม่ดี
เราไม่เกี่ยวฮะ
อ๋อ
ผมพูดถูกไหมไม่เกี่ยว
ครับ
พอใส่ของผมกินใช่ไหม
อ้าวกินครับ
เออกินฮะ
ผม
จริงๆแล้วเนี่ยคือผมมันปรับสภาพดินไปในตัวก็จริงแต่ว่าหลักการของมันนะถ้าพืชมันป่วยเนี่ย คุณจะใส่ในปรับสภาพไงมันก็ไม่กิน
ครับ ครับ
เคยปรับสภาพใช่ไหมเคยอ่าปรับใช้ใช้อะไรปรับอ่ะ
ครับเคย โดลไม้
โดลไม้
ครับ
ก็ไม่กิน
อืมไม่กิน
อ่าแต่พอใส่ยิปซัมกิน
เหมือนเดิม กินครับ
อ่าดังนั้นในยิปซัมในท้องตลาดก็มีมีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะดังนั้นผมก็ขอแนะนำว่าโอเคว่าของยิปซัม Dr.Thon เนี่ย พืชไม่กินอาหารใส่ปุ๊บเนี่ยภายในเจ็ดวันกินทันทีกินนะกิน
ครับ กินเจ็ดวันกินเลย
กินนะกินแล้วก็ฟื้นโอเคแล้วก็ฝากฝากบอก
อืมครับ
พี่ด้วยว่าโอเคแนะนำเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรบางคนก็ไม่เชื่อ
ครับ ผมไม่เขาไม่เชื่อบาง
ตอนแรกพี่เชื่อไหม
โอ้ยผมยังไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อ
อ่าผมของถูกทำไมมันจะดีขนาดนั้นเหรอ
ตอนนี้ แต่ตอนนี้เชื่อยัง
เชื่อแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เรามา เอาไปดูว่าไปดู
ครับ
โอ้นี่ใช้ระบบน้ำดีด้วยนะพี่เนี่ยแสดงว่าโอ้โหนี่ใช้ระบบน้ำดีมากพี่พี่ลอง
ดูที่ ครับ ครับผมใช้ระบบน้ำนี่ดูที่มันยอดมันออกแล้วครับ
ครับดู นี่ฮะนี่ดูฮะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนใช้ยิปซัม Dr.Thon ก็คือสภาพเหลืองงี้นะถูกต้องนะอ่าแต่ตอนนี้เริ่มมี
ครับ
แตกยอดมาใหม่เดี๋ยวเขาจะสลัดพวกนี้ทิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะจะจะดี
ครับ ครับ
ก็เหมือนสวนสวนใหญ่เมื่อกี้นะเมื่อก่อนมันก็ใบเล็กเหมือนกันนะ
ครับ ครับใบเล็ก
ใบเล็กอ่ะเนี่ยฝาก
เดี๋ยวนี้ใบใบใหญ่แล้ว
ครับ
ครับ
ฝากพี่น้องเกษตรกรนะบางบางคนเนี่ยคือไม่เข้าใจฮะคิดว่าพอปรับสภาพดินแล้วเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันจะมันก็ไม่กินนะผมบอกแล้วว่าถูกต้องไหมผมพูดถูกต้องไหม
ครับ ครับครับ
ใส่ปรับสภาพดินก็ไม่กิน
ไม่กินครับดินก็ไม่ดี
ไม่กิน ไม่ดีนะ
อ่า
แล้วนี่พอใส่แล้วปรับแล้วดูยังไงมั่ง
อู้ดีเอาผมเอามาวัดดินมันดีนะ
ดินมันดีฮะอ่าอ่าอ่าครับ
อ๋อดี ดีมันเลื้อยอยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางอ่าครับเพราะของผมนี่คือไอ้ยิปซัม
ครับ
Dr.Thon นี่คือค่า พี เอช เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดถึงแปดจุดห้านะมันก็จะดีขึ้นเจ็ดถึงเจ็ดจุดห้าแล้วเจ็ดจุดแปดเอ่อแปดจุดเอ่อแปดจุดห้าประมาณนี้
อืม ครับ ครับ
ก็จะดีขึ้นแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องใช้โดโลไมต์ก็คือม้วนเดียวจบ
ครับ ครับ
รอดแน่นอนครับนี่พอดูแล้วคือมันมี
ครับ
<laughs> มันเดินแล้วมันเดิน
มันมีมันเดินแล้วครับ
มันเดิน
มัน
เดิน
ผมยังว่าโอ้ดีใจแล้วผมอ่ะแต่ก่อนมองไปงี้
ครับ
มันเหลืองหมดเลยนะ
ครับ
เหลืองหมดเลย
อ๋อ
มันไม่เขียวอย่างนี้
อืมเมื่อก่อนมันเหลืองหมดเลยนะ
ครับ โอ้ยเหลืองหมดเลยครับ
อืม
ยอดก็ไม่มียอดก็เป็นอย่างนี้นี่นี่อันนี้ดูมันแตกทุกยอดเลยนี่
อืม อ๋อ อืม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 มันเริ่มเริ่มมาเริ่มมาแล้ว
ครับ ครับ นี่
แต่ไม่เป็นไรพี่ก็ใจเย็นนิดนึงเพราะว่าต้องใช้เวลา
ครับ ต้อง
นี่ดูง่ายๆฮะ
ต้องอดทน
มันจะมีไส้เดือนขึ้นมาฮะพอใช้ยิปซัมเนี่ยไส้เดือนมันขึ้นมาอย่างนี้นี่ไข่ไส้เดือนเนี่ยอดทนนิดนึงเพราะว่ามัน
ครับ ครับ
มันโทรมมันนานแต่ว่าเดี๋ยว
โอ้ยมันโทรมนานแล้วครับ
ตอนนั้นพี่ใช้ปุ๋ยประมาณกี่รอบได้ที่มันที่มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ขึ้นผมก็ เอามาใช้ใช้เรื่อยๆบางทีก็ขี้วัวมั่งขี้ไก่มั่ง
อืม
มันก็เหมือนเดิมมันไม่กินนะ
ไม่ไม่กินนะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยก็ไม่กิน <laughs> นี่ครับผมบอกพี่น้องแต่ก่อนว่าถ้าขาดกำมะถันเนี่ยรับรองเขายังไงใส่ยังไงก็ไม่กินนะ
ไม่กิน ครับ
จะใส่กระสอบละหมื่นก็ไม่กินนะผมพูด
เออไม่กิน
ไม่กินถูกต้องไหม แต่ตอนนี้คือใส่แค่นี้พอแล้วแล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มดีขึ้นพี่ก็ใส่เติมสีเขียวเข้าไปแต่ตอนนี้พี่งดไปก่อนนะสีเขียวหรือปุ๋ยทุกชนิดงด
ใช่ สีเขียว เอา อ๋อ
ยิปซัมอย่างเดียวก่อนใส่ให้เขาแล้วก็พี่ก็พยายามรดน้ำให้เขากินให้มันละลายหมด
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันก็กินหมดแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วก็ใส่ให้มันชิดโคนก็ได้ไม่เป็นไรนะให้มันชิดโคนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นี่พี่ใส่ชิดชิดโคนนะไม่ได้ใส่ชิดโคน
เออชิดโคน
ชิดโคนโอเค
ครับเพราะผมรดน้ำนะ
อืมอืมแต่ว่าผมว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมี
ครับเนี่ย ครับผมก็ว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแต่ก่อนโอ้ยมันมันอย่างนี้ผม
ครับครับรอดนะ
นี่
เริ่มมาแล้วมาแล้วอ่ะเริ่มมานี่นี่นี่เริ่มมาแล้วก็คือมันจะให้หายทันทีมันก็ไม่หายแล้วพี่น้อยก่อนเพราะว่ามันมัน
ครับ ครับ โอ้ย
ของเขาป่วยมานานแล้วดูนี่นี่มันอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วจากที่มันมันก็เริ่มเขียวมาแล้วเริ่มเขียวใบมันเริ่มเงานะฮะดูง่ายๆเลย
ครับ
นี่ดูสังเกตดูฮะ
แต่ก่อนด็อกเตอร์ครับ
ครับ ครับ
ถ้ามันแทงยอดมาใบมันจะอย่างนี้นี่
อ๋อมันมันจะมันจะ
มันจะไม่บานนี้นะอืมทีนี้มันจะร่วงเลย
ไม่บานอ่านี่นี่ อ่าตอนนี้มัน
แต่อันนี้มันบานมันเนียนเออ
บานแล้วมันแล้วก็นิ่มด้วยนะมันนิ่มเออ
ครับมันนิ่มครับครับ
นี่นี่ดูง่ายๆไส้เดือนมานะดูนี่นี่ไส้เดือนมานี่นี่นี่ขุยไส้เดือนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยรอดแน่นอนรอดแน่นอน
ครับ ครับ ผมมีหวังแล้วผมว่ารอดแน่นอนสามร้อยกว่าต้นนี่ผมอยู่นี่ก็โอ้ยโอเคแล้ว ครับ
ผมตอนแรกผมก็ พี่โทรหาผมหลายครั้งมันเป็นปัญหาเลย <laughs> สรุปคือปลูกแล้วลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะเพราะเดินสาย
ครับ โอ้ผมเดินสายโซลาร์เซลล์นะใส่ชุดนี้นั่นก็ชุดหนึ่ง
อืม
ดึงน้ำสระ
ใช้ระบบเลยเพื่อแบบอ๋อ
ขึ้น ครับ ครับ
โอ้ฝีมือสุดยอดมากแสดงสุดยอดมาก
ลงทุนเยอะ ครับ ครับ
ก็เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนดูว่านี่พี่เขาตั้งใจมากแล้วก็โทรหาผมหลายรอบ <laughs> แล้วมาส่งของให้ตอนกลางคืน
ครับ
มันมาส่งยาบ้าหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
<laughs> แต่มามาถึงเที่ยงคืนหาไม่เจอแต่โอเคผมก็ดีใจนะที่พี่ใช้แล้วมันมันมันรู้สึกมันตอบโจทย์นะแล้วก็บางที
อ่า ครับ ครับ
พี่ก็ได้บอกคนต่อไปเพราะว่าถ้าผมพูดเขาคิดว่าผมอยากจะขายของ
ครับ
แต่ผมเน้นช่วยนะผมถามว่าผมมาพี่คุ้มไหมมาก็
ครับ ก็ใช่แต่โอ้ยไม่คุ้มหรอกครับผมก็บอกอยู่
<laughs> แต่นี่โอเคเห็นอย่างนี้ก็สบายใจนะแล้วก็
ครับ
ก็เนี่ยคุณลุงคุณลุงก็บ้านคุณลุงใช้มั้งยังทดลองใช้ยัง
ยังยัง
ยัง
ยัง
อ่าเดี๋ยวต่อไป
เดี๋ยวได้ใช้คือกันเนี่ยผมบอกให้
อืมอืมอืมเนี่ยคือเนี่ยเดี๋ยวดูอันนี้มันรอดแน่นอน
เห็นผมใช้ปนินทองอยากใช้กับผมนะ
เออเออ
แฟนแก
ครับอ่า
อันนี้ดีกว่าผมจะให้ใช้ตัวนี้แนะนำ
ปลานิลทองนี่แพงไหมฮะ
ผมปลูกพร้าว
โอ้ปนินทองโดลไม้มันสอบจากบาทเนาะแต่ไอ้ปุ๋ยไอ้ทองเก้าเนี่ยมันพันสองพันสาม
พันสอง ปลูกแล้วนะปลูกเลยนะ
ปลูกมะพร้าว
มะพร้าว
ทั้งมะพร้าวทั้งยาง
สองร้อย
มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมป่ะ
ครับ
อ่าอย่างนี้ก่อน ฝากพี่น้องเกษตรกรนะสวนมะพร้าวนะให้ทดลองง่ายๆครับ ต้นเดียวก่อน
ครับ
ลุงใส่ยิปซัมนะทุกๆสิบห้าวันนะ หรือว่าที่มีลูกแล้วถ้ามีลูกแล้วใส่ทุกๆสิบวันนะแล้วลุงดูว่ารสไปชิมรสชาติน้ำมัน
ครับ
อร่อยมากหวานหอมลองทำดู
เดี๋ยวจึงเอาของผมไปใส่เบิ่งก่อนเด้อ
กำลังออกลูก
นั่นแหละใส่ยิปซัมนี่แหละใส่ยิปซัมนี่แหละอย่างนี้ครับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่า
อ่า ครับ
ยิปซัมเนี่ยคือมีกรดกรรมฐานนะฮะกรรมกรรมกรรมฐานปุ๊บเนี่ยมันจะไปสร้างทำให้รสชาติหวาน
ครับ
ลุงทดลองเลยลองลองดูเลย
ครับ
เอางี้เลยต้นเดียวพอลองใส่ตามที่ผมบอกอ่ะสิบวันอ่าเนี่ยเอาใส่
อ่า ครับ
ทีแรกใส่สักกิโลนะ สิบวันใส่ครึ่งกิโลสิบวันใส่ครึ่งกิโลแล้วลองดูหนึ่งเดือนผ่านไป
ครับ
รสชาติน้ำจะหวานมาก
พวกมันก็เหนียวจับเหนียว
ทดลอง เออทดลองดูทดลองดู
<coughs> เดี๋ยวเอากับผมไปลองเบิ่งก่อน
<laughs> ลองดู
หน่วยผม
นี่นี่มาอุบลนะมาอุบลนี่คือพี่เขาบอกให้มาดูผมก็มาดูแต่ว่าโอเคละรอดแล้วตอนแรกพี่บอกไม่รอด
<laughs> ครับ โอ้
เขาบอกว่าถ้าผมไม่มาตายแน่
ตายหมดเลย
วันนั้น ผมต้องมามาส่งตอนประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ย
ทีนี้ผมก็ว่ารอดแล้วนี่ขนาดต้นจะตายนี่นี่ผมดูใบมันรอดแล้วผมดีใจแล้วนี่
อันนี้นะ อืมอืม ตอนตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ไง
โอ้ยเป็นหมดเลยครับ
อืมอืมนี่นี่นี่จะแห้งอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้รอดนะ
อ่า ครับแห้ง ครับ
เดี๋ยวพี่ก็ว่างพี่ก็ต้องไปทำให้มันให้มันเนี่ยแต่มันรอดนี่รอดแน่นอนครับรอด
ครับ ผมดีใจแล้วผมพอผม
ครับ ครับ
อ่านั่น
นี่นี่สังเกตดูว่าทุกๆทุกๆโคนมันจะมีไส้เดือนขึ้นมาเนี่ยเนี่ยไส้เดือนจะขึ้นมาเนี่ยเนี่ยไม่ไส้เดือนขึ้นมา
ครับ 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 ดินมันเริ่มดีครับ
เดือนขึ้นดินดีมันเริ่มมาแล้ว
ครับ
แต่ดินทรายโอเคอ่ะไอ้ทุเรียนมันชอบอยู่นะแต่ว่าต้องให้ให้อาหารที่มันชอบดังนั้นพี่ก็ต้องเติมทุกๆเดือนสมมติว่าพี่เติมอย่างเงี้ยต้นเนี้ยต้นกำมือสองกำมือเติมให้เขากินเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ถ้า
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่เร่งเขาเอาง่ายๆเลยหนึ่งกำมือ ทุกๆสิบวันก็ได้หนึ่งกำมืออย่างเงี้ยแล้วก็พอมันฟื้นตัวแล้วก็ห่างหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ฝากพี่น้องเกษตรกรในกรณีที่มันป่วยอย่างนี้นะ ถ้ามันป่วยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยใส่เลยต้นหนึ่งสองกำมือนะสิบวันครั้งใส่น้ำกินสม่ำเสมอ
ครับ
หลังจากที่มันแข็งแรงแล้วเรามาใส่เดือนละครั้งก็ได้ แต่ตอนนี้มันป่วย
ครับ ครับ
แต่มันเริ่มดีขึ้นแล้วแหละเห็นแล้วมันดีขึ้นแล้วเพราะพี่วันนั้นพี่บอกว่าโอ้ผมแย่มาก
ครับ โอ้ยก็แย่เลยนี่แย่จริงๆเลย
สบายแล้ว เดี๋ยว
สบายเลย
รอดเลยรอดแน่นอน
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวนี้พี่ต้องมาตัดออกแล้วนะนี่นะไอ้ไอ้ไอ้ถังเนี่ยตัดออกซะ
ครับ
เพราะมันจะไปไปรัดรากมันเดี๋ยวต่อไปมันจะไม่โตเนี่ย พอมันอย่างนี้คือสบายแล้วตอนนี้สบายแล้วสบายเนื้อสบายตัวรอดแน่นอน
อืม สบายแล้วเห็นอย่างนี้ครับ แต่ก่อนมันไม่สบายเลย มันร้อนๆหนาว
เครียดแต่ลงทุนไปเยอะนะลงทุนไปเยอะ
ๆเจ๊ง โอ้ยก็เครียดไม่เครียดได้ยังไงครับ ดูที่มันเขียวขึ้นหมดเลยครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
นี่รอดแน่